สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ทรงเครื่อง หรือที่เราเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าเมนูไข่ปิ้งนั่นเองค่ะ สูตรและวิธีการทำจะง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียมไข่ไก่ใช้ทั้งหมด 30 ฟองค่ะ ไข่ไก่ที่โบใช้เป็นเบอร์2 นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาตากไว้ให้แห้งค่ะจากนั้นเราก็จะใช้ช้อนชาค่ะ มาตอกไข่ให้เป็นรูในด้านป้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทไข่ใส่ในชามผสมเตรียมไว้ก่อนค่ะในส่วนของเปลือกไข่ก็ให้เราเก็บไว้ก่อนนะคะ ทำแบบนี้จนครบ 30 ฟองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีรสดีไก่ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นตามมือ 2 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะผสมเครื่องปรุงแยกต่างหากก่อนค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยละลายเข้ากันดี แล้วค่อยนำไปผสมกับไข่นะคะพอเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำเครื่องปรุงในส่วนนี้ไปเทรวมกับไข่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนกระทั่งตัวไข่ไก่แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะในส่วนของการตีไข่ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตีไข่ก็สามารถใช้เครื่องตีไข่ได้นะคะ หรือจะใส่ในโถปั่นก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่ทำขายเป็นอาชีพ แล้วก็ทำเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใช้เครื่องทุ่นแรงได้ค่ะ เมื่อเราตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เราเทใส่ในเหยือกตวงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้มาเทใส่ในขวดซอสนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปหยอดใส่ไข่จะได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราหยอดส่วนผสมครบทั้ง 30 ฟองแล้วนะคะ ก็ให้เราตั้งหม้อนึ่งได้เลยค่ะ วิธีการนำไข่มานึ่งนะคะ โบก็จะรองด้วยถ้วยตะไลค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีถ้วยตะไลเราสามารถใช้เป็นฝาน้ำอัดลมก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะนำฝามารองก่อนค่ะ แล้วก็จะวางไข่เรียงลงไป ส่วนหม้อนึ่งของโบเนี่ยโบใช้เป็นเบอร์ 34 ค่ะ ก็จะเรียงไข่ไก่ได้ครบ 30 ฟองเลยนะคะ เราก็จะจับเวลานึ่งไปประมาณ 15 นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไม้เสียบไข่ปิ้งนะคะ เอามาลองเช็คสุกดูค่ะ ถ้าเสียบลงไปแล้วรู้สึกว่ายังมีน้ำๆอยู่นะคะ ก็ให้เรานึ่งต่อไปค่ะ นึ่งต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็แง้มฝาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไข่ของเราจะได้ไม่แตกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเช็คสุกดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ไม้เสียบไข่ไก่นี่แหละค่ะ เสียบลงไปดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเสียบแล้วไข่ติดขึ้นมากับไม้แบบนี้ แสดงว่าไข่สุกดีแล้วก็ให้เราดับไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ที่ได้นะคะ มาเสียบไม้ค่ะ ไม้ที่โบใช้เป็นเบอร์ 12 คูณ 4 เสียบไปทั้งหมด 3 ฟองนะคะ เวลาที่เราจะขายเนี่ยเราก็จะไปปิ้งบนเตาถ่านร้อนๆค่ะ เพื่อรอขายนะคะ แล้วก็วิธีการปิ้งเนี่ยก็จะทำให้ไข่ของเรานี่มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนรสชาติในสูตรนี้นะคะ ก็จะกลมกล่อมมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำง่ายขายดีแน่นอนค่ะ สำหรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนะคะ เมนูนี้รับรองว่าขายดีแน่นอน เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ